เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆทำเลดีนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินนานาชาติ16 นะครับ แปลงนี้เจ้าของขายสดครับ พิกัดนะครับอยู่ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ1ไร่ราคา 880,000 บาทนะครับ ค่าจองแปลงละ 10,000 บาท ถ้ามาดูที่จริงแล้วไม่ชอบเจ้าของยินดีคืนเงินเต็ม 100% เลยนะครับ แปลงนี้วิวสวยๆนะครับทำเลดีครับ วิวเขาเน้นๆ รอบด้านใกล้เขตเทศบาลนะครับ ติดถนนลาดยางเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่สูงนะครับ มองเห็นวิวสวยงามครับ วิวภูเขาวิวสวยๆครับ มองเห็นโล่งครับที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับนี่นะครับ ใกล้ตลาดใกล้แหล่งชุมชนการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ เพราะที่ดินก็ติดลาดยางด้วยนะครับ ลงจากที่ก็ถึงลาดยางเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ เป็นถนนเส้นหลักครับ ใกล้แหล่งชุมชนใกล้เทศบาลนะครับ หากินก็ง่ายครับ ใกล้ร้านค้า เหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่อาศัยนะครับ อำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ